สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้พาเพื่อนๆไปดูผลงานละครย้อนยุคเรื่องใหม่ของคุณเฉินเซียวค่ะ สนุกมากเลยนะคะสำหรับในคอนเทนต์นี้แอดหวานจะพูดถึงจุดพลิกผันในสงครามธุรกิจที่โหดเหี้ยมที่สุดในเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือพ่อค้าแห่งตาชิงค่ะ มีท่านใดดูแล้วบ้างเอ่ยนะคะ The Great Businessman นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็มีฉากการโดนเนรเทศด้วยนะคะของพ่อก็กำลังปูทางไปสู่การก้าวหน้าของบทละครมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในเรื่องเนาะเราก็จะได้เห็นแล้วว่าโอ้โหเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะก็คาดไม่ถึงแต่ว่าก็รู้แหละว่าคุณเฉินเสี่ยวนั้นจะต้องเลือกนะคะบทละครที่ที่แบบที่มันเลิศนะเออเพราะเขาก็มี <laughs> เขาเขามีเซนส์ของการเลือกบทละครนะแอดวานคิดว่าคุณเฉินเสี่ยวนะคะ ก็สำหรับนะคะเมื่อกู่ผิงหยวนนะคะร่างหลักหลักประกันร่วมให้กับผู้จัดการของแปดตระกูลซานซีในห้องขังค่ะ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าเบื้องหลังสงครามธุรกิจที่ดูเหมือนสิ้นหวังนี้ก็ซ่อนแผนการนะคะรับของของพ่อที่ดำเนินยาวมาถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็เมื่อเขาโค่นล้มนะคะหลี่ไปว่านนะคะซึ่งเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการค้าในเมืองหลวงได้สำเร็จปุ๊บ โอ้โห ผู้ชมอย่างเราก็ตระหนักได้ทันทีเลยว่าคู่ต่อสู้ที่คอยกดขี่เขามาตลอด คือพ่อของเขาเอง เออ ผู้ซึ่งผลักดันให้เขานั้นใช้คำว่าลี้ภัยเหรอ เนรเทศ <laughs> เนรเทศไปยังนะคะ หนิง ไปยังนู่นเลยนะคะ ไปยังเมืองห่างไกลด้วยตัวเขาเองเลยล่ะค่ะ กู้ผิงหยวนนะคะ เดิมทีเป็นเหมือนบัณฑิตอะเป็นนักวิชาการผู้มีความสามารถจากฮุยโจวตอนที่อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ขณะที่เขาเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อไปสอบโจหยวน เพื่อจะเข้าราชสำนักค่ะ เขานั้นก็ได้ไปพบกับแผนการสมคบคิดอันน่าตกตะลึงเลยนะคะ ในห้องสอบมีโน่นนี่ มีคนรายงานเท็จนะคะ ว่าแม่ของเขาป่วยหนัก ก็นำไปสู่ความยุ่งวุ่นวายนะคะ ในห้องสอบ ทำให้เขาก็ถูกเนรเทศไปยังหนิงกูต้าเลยค่ะ ไปเลย เป็นเวลา สิบห้า ปีนะคะ ไม่มีใครฟังเลยว่าความจริงเป็นอย่างไร ไม่มีใครสนนะคะ หลายปีต่อมานะคะ ความจริงก็ปรากฏออกมาค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็คือหลี่หวังถัง ซึ่งเป็นบิดาของกู้ผิงหยวนเองนะคะบิดาผู้นี้เนี่ยละทิ้งอาชีพทางด้านการเป็น ผู้เก่งทางด้านวรรณกรรม เพื่อไปทำธุรกิจ นี้หลังจากประสบกับความอับอายตั้งแต่ที่ยังอายุน้อยเนาะก็เลือกที่จะเนรเทศกู้ผิงหยวนไปยังดินแดนอันโหดร้ายแล้วก็รกร้าง เพื่อปกป้องลูกชายจากการถูกภรรยาคนสำคัญของตระกูลหลี่อะค่ะข่มเหงนี่ตรรกะนะคะของหลี่หวังถังผู้เป็นพ่อคนนี้ถือได้ว่าโหดร้าย แต่ก็สมจริงโอ้ <laughs> ใช้เนรเทศลูกเลยนะคะลูกชายของเขาต้องไปทนทุกข์ทรมานดีกว่าที่จะต้องตายค่ะมันเขาใช้เขายึดตรรกะนี้นะคะความคิดนี้ในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในเมืองหลวงมันโหดร้ายเกินไปเขาเป็นห่วงลูกชายเลยจัดการให้ลูกชายแบบอืมต้องโดนเลยเนรเทศไปเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ไหมอืมอ่ะนี่การปราบปรามเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์นะคะของหลี่ว่านถังต่อกู้ผิงหยวนนั้นก็โหดร้ายทารุณเช่นเดียวกันค่ะมีธนาธนบัตรปลอมนะคะก่อให้เกิดการแห่ถอนตัว จากไอ้ตัวที่เป็นเหมือนสำนักธนาคารเนาะในสมัยจีนเก่าอะสมัยจีนย้อนยุคนะคะเขาก็มาผูกขาดอุตสาหกรรมเกลือค่ะแล้วก็ตัดเส้นทางชีวิตทางเอ่อเส้นทางสายการเงินน่ะอืมแล้วก็ยังสมคบคิดกับองค์ชายด้วยเพื่อจับกลุ่มสมาชิกแปดตระกูลนะคะแล้วก็เรียกค่าไถ่มหาศาลอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสังคมมุมมืดเลยนะคะของผู้มีอิทธิพลด้านธุรกิจในสมัยแบบจีนย้อนยุคแบบนี้นะคะนี่คือความสนุกของพ่อพ่อค้าแห่งราชวงศ์ชิงค่ะแต่ว่าที่น่าแปลกก็คือการปราบปรามแต่ละครั้งนั้นเปิดช่องให้มีการดำเนินคดีตลอดเลยนะคะนี่คือแก่นของเรื่องไปเรื่อยๆในการแข่งขันอุตสาหกรรมชาเนาะเขาค้าขายชากันกู้ผิงหยวนคว้าตำแหน่งนะคะซึ่งเป็นผู้ผู้แบบอันดับหนึ่งชาอันดับหนึ่งของใต้ล่านี้ด้วยพลังมหาศาลนะคะพละกำลังมหาศาลขณะที่หลี่ว่านถังกดดันเขาอย่างเปิดเผยเช่นเดียวกันเขาก็ถอนตัวอย่างลับๆระหว่างการ การลบลบทางธุรกิจเออลบในทุ่งเกลือแล้วเขาก็ยอมสละตลาดโดยตรงไปเลยเอาไปเลยปล่อยเลยนะคะขจัดอุปสรรคให้กับลูกชายด้วยนะคะก็เลยบอกว่าเป็นพ่อที่มีความมีความไม่ขาวแต่เทาก็ไม่ได้เทาอ่อนเป็นเทาเข้มๆ <laughs> ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อกู้ผิงหยวนนั้นใช้ไอ้นั่นนะคะการร่วมทุนแปดตระกูลเนาะเพื่อมาเอาชนะวิกฤตแล้วก็การแห่ถอนตัวของเหล่าบรรดาแหล่งเงินนะพวกธนาคารนะคะความล้มเหลวของหลี่ว่านถังดูเหมือนจะวางแผนไว้ล่วงหน้าละคือรู้ว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้แน่ๆเลยเขาก็เลยถอนตัวออกจากศาลสีเลยแล้วก็ช่วยให้ลูกชายของเขาขึ้นสู่ตำแหน่งประมุขของแปดตระกูลค่ะอารมณ์อันซับซ้อนนะคะของหลี่ว่านถังก็ถูกเปิดเผยระหว่างการเผชิญหน้ากันในคุกนั่นแหละค่ะสายตาที่เขามองไปยังกู่ผิงหยวนผู้เป็นแบบเออลูกเนาะก็มีความหมายแต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกผิดนะคะและแม้กระทั่งเผยให้เห็นความโล่งใจเล็กน้อยโอ้ โอ้ลูกชายเก่งโว้ยเลยนะคะหลังจากที่ตัวเองพ่ายแพ้ต่อลูกชายค่ะความขัดแย้งนี้เกิดจากการที่เขาเปรียบเทียบนะคะลูกชายคนลูกชายสองคนของเขานะหลี่ชินนะคะลูกชายที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขานั้นกลับไม่เด็ดขาดขณะที่กู่ผิงหยวนนะคะกลับฝึกฝนวิธีการอันโหดเหี้ยมท่ามกลางความยากลำบากมาค่ะหลี่หวังถังนะคะก็พยายามจะระบายความโกรธที่ธุรกิจของเขานั้นแพ้ให้ต่อหลี่ซินแล้วก็โดยตำหนิเขาเรื่องแบบเรื่องอะไรดีอะคิดแบบผู้หญิงความแบบอ่อนแออะไรเงี้ยนะคะไม่เด็ดขาดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขากลับเสียใจกับความธรรมดาสามัญนะคะของลูกชายที่ที่เป็นลูกชายที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ความยอดเยี่ยมของลูกชายนอกสมรสค่ะพระเอกของเราเป็นลูกชายนอกสมรสนะคะทางออกนะคะของกู้ผิงหยวนนั้นเปรียบเสมือนการยกย้ายทางการเงินค่ะเขานั้นก็เหมือนกับแบบมีแหล่งเงินทุนเนาะเป็นธนาคารแปดแห่งร่วมกันค้ำประกันเงินค่าไถ่ยี่สิบสี่ล้านตำลึงนะคะใช้ภาษาอังกฤษก็คือมี ไอ โอ ยู มี ไอ โอ ยู นะซึ่งก็เป็นรูปแบบพื้นฐานของการยอมรับนะคะของนายธนาคารแบบสมัยใหม่ด้วยค่ะนี่เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามจากการแย่งชิงเงินฝากเนาะหกล้านตำลึงของหลี่ป่ายวานค่ะเขาจึงนำระบบสินเชื่อนะคะแปดธนาคารในหนึ่งเดียวมาใช้เพื่อปลดปล่อยกระแสเงินทุนจากข้อจำกัดนะคะของเงินตราในสมัยในสมัยนี้แหละค่ะสมัยชิงเนี่ยแหละค่ะนี่ขณะเดียวกันนะคะความคิดของหลี่ไปวานก็ยังคงติดอยู่กับอำนาจของทุนค่ะเขาอาศัยอำนาจของราชสำนักแล้วก็เงินสำรองเอามาใช้แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับนะคะสินเชื่อเสมือนที่ลูกชาย สร้างเป็นโมเดลขึ้นมานะคะการแข่งขันครั้งนี้เป็นการปะทะกันของปรัชญาทางธุรกิจสองแบบฝ่ายหนึ่งเชื่อในการแลกเปลี่ยนอำนาจและเงินตราขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อในเรื่องของการแสวงหาการปฏิวัติสินเชื่อค่ะส่วนนางหลี่นะคะในฐานะของผู้ปกครองโดยพฤตินัยของตระกูลหลี่เนี่ยค่ะก็คือฝันร้ายอย่างแท้จริงของพระเอกเลยนะคะเพราะว่ายายคนนี้มันเป็นแม่เลี้ยงที่กีดกันกีดกันทุกอย่างกีดกันกีดกันความช่วยเหลือจากพ่อที่แท้จริงมาสู่พระเอกเนี่ยก็ไม่ให้ช่วยเหลือข่มเหงครอบครัวของกู้ผิงเหยียกู้ผิงหยวนก็เป็นฝีมือของนางหลี่เช่นเดียวกันแล้วก็ในขณะที่ฉางอี้เอ๋อนะคะเสียชีวิตก็เสียชีวิตขณะที่ปกป้องสามีก็ไม่พ้นจาก <laughs> ไม่พ้นจากนางหลี่ไปได้หรอกเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆในบทของละครก็มีความซอฟนะเพราะว่านางหลี่ในนิยายอะเลวกว่านี้อีกคือนางอะเป็นตัวที่เป็นตัวที่ข่มเหงนะคะท่านแม่ของพระเอกของพวกเราจนแม่ทนความทรมานไม่ไหว ถูกข่มเหงจนเสียชีวิตอะเพื่อนๆคิดดูว่านางหลี่เลวขนาดไหนแต่พอมาแสดงในละครก็ก็ร้ายก็จริงแต่ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แบบร้ายมากนะไม่ได้แสดงภาพแบบอะไรออกมาเยอะแล้วก็ไม่ได้พูดถึงว่าแม่ของกู่ผิงหยวนพระเอกของเราถูกข่มเหงจนเสียชีวิตอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงนางหลี่มากนักนะคะทีนี้เนี่ยนางเองก็เก่งทั้งเรื่องความโหดเหี้ยมแล้วก็ปากก็เก่งด้วยนะคะยุยงก็เก่งนะคะทำให้เลี้ยงลูกออกมาก็จิตใจบิดเบี้ยวแน่นอนนะคะแม่แม่เก่งในเรื่องโหดร้ายแบบนี้ลูกชายเนาะหลี่ซินนะก็หลี่ฉินก็บิดเบี้ยวไปในด้านจิตใจถึงขั้นไปวางยงวางยาใส่ร้ายซางวี่เอ๋อนะคะจน จนสุดท้ายต้องไปนู่นเลยในประเทศลี้ภัยตัวเองไปกับพ่อค้าต่างชาติแล้วก็ไปนำหายนะมาสู่ตนเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็การเนรเทศเพื่อปกป้องของพ่ออย่างของหลี่หวังถังเนี่ยที่มีให้กับให้กับพระเอกของพวกเราก็ถือได้ว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมลุกลามกับกับตัวพระเอกนั่นเองนะคะส่วนพระเอกของเรากลับมาได้ด้วยความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะแล้วก็ฉากที่สนุกอีกฉากหนึ่งที่เอ็ดหวานชอบก็คือตอนกู่ผิงหยวนพระเอกของเราไปประมูลสินค้ามูลค่าแบบยี่สิบหกล้านตำลึงอะไรก็ว่าไปนะคะถือว่าเยอะมากเลย ถือว่าเยอะมากเลยนะคะเขาไม่เพียงแต่ซื้อทรัพย์สินของตระกูลคังเท่านั้นแต่ว่ายังทำลายความน่าซื่อใจคดในโลกธุรกิจปลายราชวงศ์ชิงอีกด้วยค่ะหลี่หวังถังนะคะผู้ซึ่งเชื่อมาตลอดชีวิตว่าเพื่อนในธุรกิจไว้ใจไม่ได้เนี่ยได้สั่งสอนลูกชายด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุดค่ะนั่นก็คือในยุคที่วุ่นวายมีเพียงการแหกกฎเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้นะคะแล้วก็รูปแบบธุรกิจแบบสัญญาปากเปล่านะคะของกู้ผิงหยวนเนี่ยก็สร้างขึ้นนะคะกับนักโทษคนอื่นๆแล้วเขาก็เชื่อกันด้วยนะนักโทษเชื่อนะคะระหว่างที่เขาถูกเนรเทศในหนิงกูตาค่ะก็เป็นลางบอกถึงความสำเร็จของเขาในอนาคตแน่ๆเลยนะคะธุรกิจไม่ได้เกี่ยวกับการแสวงหากำไรเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ว่า connection ความไว้วางใจซึ่งกันและกันมีความสำคัญมากเลยนะคะทีนี้ถ้าถามว่าถ้าถามว่าเพื่อนๆที่ดูเรื่องนี้อยู่เพื่อนๆคิดว่าอย่างพ่อกับลูกเนี่ยค่ะพระเอกกับพ่อของเขาเนี่ยนะคะการแข่งขันครั้งนี้มีใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงไหมจริงๆแล้วตามที่แอดหวานดูเนาะดูเนี่ยดูดูอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆแต่แอดหวานคิดว่าไม่มีใครเนาะที่เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางด้านของคุณพ่อคือมันมีนิยายต้นฉบับเพื่อนๆว่าหลี่หวังถังในนิยายเขาไปบวชบวชเป็นพระเพื่อไปชดใช้บาปนะคะอมิตภูไปตลอดชีวิตที่เหลือส่วนพระเอกของพวกเรากู้ผิงหยวนนั้นสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปค่ะเขารวยก็จริงแต่เขาก็เหมือนจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ผู้ชมเห็นคืออุปมาอุปไมยของยุคสมัยหนึ่งก็คือปลายราชวงศ์ชิงเมื่ออารยธรรมทางการค้าเผชิญกับนะคะเรื่องราวที่เป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางจริยธรรมนะคะควรยึดมั่นในอะไรเออแน่นอนสิ่งที่หนึ่งก็คือยึดมั่นในเงินไม่ได้ต้องยึดมั่นในศีลธรรมก่อนนะคะแล้วก็ใช้วิธีการในการมีศีลธรรมเพื่อให้ได้เงินมาเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหชีวิตเข้าตาจนยากลำบากแบบชิปเลยอะไรเงี้ยเรือหายเลยแต่ว่าต้องใช้วิธีที่ไร้ศีลธรรมในการที่จะให้ได้เงินมาเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เออเรื่องราวในซีรีส์มันก็มีมีข้อเตือนใจอยู่นะคะแล้วก็รวยคนเดียวก็อยู่ได้ไม่นานเพื่อนๆต้องมี connection ต้องพยุงคนอื่นๆให้เขารวยไปด้วยเพราะว่าโลกมันจะต้องสมบูรณ์ด้วยถึงจะอยู่ได้ไม่อย่างนั้นก็โดนปล้นฆ่าชิงหมดนะคะรวยอยู่คนเดียวก็ไม่สามารถจะมีชีวิตยืนได้จริงๆนี่ก็เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้พวกเราเห็นจากการดูละครด้วยนะคะเรื่องนี้สนุกเพื่อนๆอืมแต่มันก็บรรยายให้เพื่อนๆรู้ถึงบรรยากาศของความสนุกได้ไม่หมดหรอกต้องไปดูเองเออต้องไปดูเองนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยอย่าลืมไปดูพ่อค้าแห่งต้าชิงเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวแอดหวานลองให้มันเล่นไปเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาเล่าเล่าสักสองคลิปเนาะเป็นพอดแคสต์เพื่อนๆก็ไปนอนฟังกันสบายๆนะคะก็เน้นฟังนะเพื่อนๆไม่ต้องเน้นมาดูรูปนะคะโดนตีช่องจะแย่แล้วนะคะเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากกับการติดต่อคนนั้นคนนี้โอ้ยมาตีช่องฉันทำไมนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เอาแต่เสียงไปละกันนอนฟังไปนะจ๊ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ